คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาหรือวาจาที่ไม่สุภาพควรกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนดู
โคตรนัวเลยครับ
ก็เห็นวิ่งวนกันนะก็เลยแบบว่าปาดสักหน่อยละกัน
ปาด
และปาดโดนฉันด้วยนะประเด็น
แล้วปาดถูกด้วยนะปาดโดนโดโด
ฉันอุตส่าห์จะแบบให้ทุกคนหลอนๆนะหน่อย
ผมกำลัง report เลยสีน้ำตาลปาดผมก่อน
เออใช่ไหมสีน้ำตาลปาดแล้วเราก็แบบนิ่งไปแป๊บนึงก็แบบเฮ้ยอะไรวะก็เลยกด
คือจริงๆอ่ะ
report
ผมว่าจะกดหมอกแล้วหน่อยแบบเดินกันถ้าเกิดผมหยุดแล้วกดหมอกแล้วเดี๋ยวจะมีพิรุธ
โคตรนัว ไปทำแล้วเฟซอะ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมครับ ตอนนี้มีใครอยู่ไหมครับ ฮัลโหล เอ้า จะทำอะไรอ่ะ เป็นเป็ดใช่ไหม สีขาว สีขาว
อ่า
เป็น แคนาเดียน ได้ยินไหม สีขาว เราเป็นแคนาเดียนเราเป็นแคนาเดียน เราเป็นแคนาเดียน
ดำแคนาเดียนปลอมดำแคนาเดียน
เราเป็นแคนาเดียนเข้าใจ
โอ้
นะ
เจอตรงไหนอ่ะ
ดำเป็นคน
เจอตรงไอ้เนี่ยครับตรง กลางกลางเมืองอะ
แล้วกู
เหมือนผมเห็นสีขาวแวบๆนะเมื่อกี้ตอนที่ผม report อะ
ก็เข้าทางสีขาวที่ โอ้ย
ไม่ต้องเสร็จ
สีขาวไม้ช็อตครับไม้ช็อตนิดนึง
อย่านะ
อะไรนะเธอบอกว่าอะไรนะ
แล้วเป็นไงอ่ะ
ไม่
สีขาวบอกว่าใส่ร้าย
ได้ใส่ร้าย ไม่ได้ใส่ร้ายเลยผมบอกว่าผมเห็นสีขาวแวบๆเมื่อกี้ตอนแรกอะผม อยู่ตรงธนาคารอะผมเดินสวนกับ สีอะไรไม่รู้สีหนึ่งอะเออแล้วทีเนี้ยผมเจอผมกด report เลยแล้วเหมือนเห็นสีขาวอยู่
โอดนัวเลย อะไรกันเนี่ยมันบอกโลโนโกโดด้วย
แพทโหวตไปจัง
แล้วสีขาวอยู่แถวศพอะสีขาวเห็นอะไรอะ
ไปแล้วมันฆ่าแคนาเดียน
ใช่เหรอ สีชมพูโผล่อย่างรวดเร็วแล้วอ่า
เรา skip ก่อนแล้วกันนะ
โหวตสีขาวเลยโหวตเลย
เฮ้ยสีชมพูหมั่นไส้วะ
เออ
ก็จบ
สี
โหวตสีขาว
ไปดิ
ขาวเป็นเป็ดเอ้ยเป็นโดโด้แน่เลย
จนจบ
สีขาวติดคุก
ดังนั้นน่ะ ป่าสีเหลืองเกมยากเลยนะเนี่ย ป่าสีเหลือง ไม่ป่าแต่ลังเลเหรอ ป่าสีชมพูเลย อ้าวแปลงร่างต่อหน้าเลย เรียบร้อยชมพูโดนแล้ว <laughs> ว่าแล้วแต่หนีไม่ทัน
ไม่
ร้อย
แล้วมาเปลี่ยนต่อหน้าด้วยประเด็น
เราก็บอกสีขาวไปแล้วว่าเราเป็นแคนาเดียนไม่มีใครเชื่อสีขาวเลย
สีขาวต้องแบบว่าใส่ฟิลว่ากว่านี้เออแต่ขนาดใส่ฟิลแบบฉันยังไม่มีใครเชื่อฉันเลยโอเค
แต่สีขาวเป็นโดโด้นะ น่าจะแพ้โดโด้แหละ
ก็ อาจจะฆ่าหมดก็ได้ นั่นไง
ยังไงจบแล้ว จบแล้ว
นั่นไง
รู้ไหมว่าสีน้ำตาลอะปลอมแปลงร่างเป็นสีเหลืองต่อหน้าฉันเลยแล้วก็ฆ่าฉันเลย ยังจะอุตส่าห์มาปลอมให้เห็นนะต่อหน้าด้วย
โหผมไม่คิดว่าสีดำจะเป็นแคนเดียนนี่หว่า อุตส่าห์ปลอมเป็น
สีขาว
ไม่
สีชมพูเข้มไปปาด
ไม่คือตอนแรกรู้ป่ะว่าเราจะปาดสีน้ำตาลแล้วเว้ยแต่เราแบบใช่ปะวะหรือไม่ใช่วะ
ถามจริง
ปาดโอกาสมากเลย
ผมปลอมสีชมพูเข้มไปปาดสีดำตอนนั้นสีขาวแล้วก็แบบเฮียอยู่ดี report ขึ้น เจเป็นคน
ช่วง ASMR
report ไปไม่ถูกเลย
ผมนั้นบอกสีขาวเมื่อกี้ผมแคนาเดียนเนี่ย เสื้อสีขาวเลย
นี่ค่ะเป็นตัว
อ๋อใส่นัวครับใส่นัว ได้ปืนลั่นแล้วนะครับ ไปหายิงใครดี ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่แถวนี้ไหมครับ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ เฮ้ยเป็นไรกันอะ
ไม่มี แฮะ
เอาเลยไปละเอาเลยไปละ
ทำ quest
อะไรอะไรอะไร
เอาเลยไปละ
เอาเลยไปเลย
เอาเลยไปละ
ปัดเลย
เอาเลย
ปัดเลย เฮ้ย
เดี๋ย
เฮ้ย
วยังไม่ได้เล่นเลย
ถูกเลย
คือเล่นมาตั้งหลายเกมอะฉันเพิ่งเป็นเป็ดครั้งแรกในชีวิตเลย แล้วคือฉันยังไม่ได้ฆ่าใครสักศพอะ คิดดูแล้วกัน ใครมันเป็นคนต้นคิดวะ
ไม่ฉันแค่แบบว่าฉันแค่เชียร์ให้แบบว่าไอ้เนี่ยไงเป็ดมันปาดไงแต่กลายเป็นว่า sheriff เป็นโคตรแม่นปาดถูกตัวด้วย
ใครเป็น sheriff เมื่อกี้
เราเนี่ยแหละ
สีดำปะ เออสีดำ
ใช่ใช่
ฮะ
ถูกเลย
อยากที่จะเป็นศัตรูกับฉันสินะ
เครดิตติดลบอีกแล้วเครดิตติดลบสำหรับไอแพดอีกแล้ว
มันจะใส่เนื้อหน่อย อะไรไปละ
<laughs> พอดีเลยสินะ อุ๊ย
เดี๋ยวมาละไม่ไม่อย่าฆ่าผม
สีเหลืองปะ
ผมบอกเลย
สีเหลือง
ใครที่ฆ่าผมนะ
อย่าฆ่า
ใครฆ่าผมนะเตรียมโดน report
เอาไปเลยโด เอาไปเลยโด
เลยใครฆ่าเรานะเตรียมโดน report บอกเลย
เอาไปเลยโดมีใครฆ่าเราไหม
เขาหายไปแล้ว ไม่ได้ฆ่าแล้ว ฆ่าใครดีวะ มาเปลี่ยนปูแล้วกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับไม่ใช่อยู่เลยครับ สวัสดีครับ
เหลืองเป็น
หายไปสองสีอะผมหาไม่เจอ
เลยป่าฉันเลย ป่าฉันเลย
ปาดไม่ได้ เพียงฟูปาดได้
ใช่เหรอ
ใช่เพียงฟูเป็น
ป่าเราจะยอมพลีชีพบอกเลยใคร report เราก็คือคนนั้นนั่นแหละ
ไปหาเพียงฟูหาเพียงฟูฟูปาดได้
เออเราขอทำเพลงนี้หน่อย
รอเพื่อนกันรอเพื่อนกัน
เราก็ปาดได้เราก็ปาดได้ เราก็ปาดได้
ปาดไม่ได้
เราก็ปาดได้
ไม่เชื่อหรอกเพื่อนป่าไม่ได้เพราะว่าเราอยู่กันสองคนไงล่ะ
คุณโดโดเราก็ปาด
ปาดไม่ได้เลย ผมเป็นห่านธรรมดามาก
อืม
ดำเป็นสีดำเป็น
ๆสองคนไปไหนอ่ะ ทำอะไรกันสองคนไปไหนอ่ะหาอีกสองคนก่อน เฮ้ย เขายิงกันตายสองศพเลย
เฮ้ย นั่นไง
หมอเจาะมากเลย หมอเจาะมากเลย
สีดำเป็นอย่างบ่อย
เออสีดำเป็นบ่อยเกิน
เกมจบเร็วไม่ใช่อะไรนะ sheriff ฆ่าไม่รู้เรื่อง
เอาก็อยู่ๆนักสืบก็เดินตามตำรวจอะตำรวจสงสัยก็เลยยิงซะเลย
โคตรหมอเจาะเลย เจอมาเจอสองศพพอดีแล้วสีขาวก็มาให้ปาดกัน